สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ House Bliz-zarc สำหรับในคลิปนี้เราจะมารีวิว Warhammer 40K Recuit Edition Starter Set นะครับ กล่องนี้นะครับเป็นกล่องเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ต้องการจะเริ่มต้นเล่น Warhammer 40K นะครับแบบ Tabletop นะครับ โดยในกล่องนี้นะครับเป็นชุด Starter ที่ราคาถูกที่สุดนะครับ ราคา 1,800 บาทนะครับ มีให้ 2 ฝ่ายก็คือ Necron และก็ Space Marine นะครับ โดยบนหัวกล่องนะครับจะเขียนอยู่ว่า Start here นะครับ เหมือนกับตัวนิยาย Nexus นะครับ Recuit Edition นะครับสำหรับของด้านในนะครับจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยสำหรับโมเดลในกล่อง Recruit นะครับ จะให้มา 2 ฝั่งคือ Space Marine และก็ Necron นะครับ โดยเริ่มจากฝั่ง Necron ก่อนนะครับ จะให้Xenopax Scarab Swarm นะครับมา 3 unit 3 ตัวนะครับ ให้ Necron Warrior นะครับมา 10 ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ HQ นะครับ Royal Warden มาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่ง Space Marine ครับ จะให้มา 2 unit นะครับ ก็คือ Assault Intercessor นะครับ 5 ตัวนะครับ อันนี้ผม paint เป็น Iron Hand แล้วก็ให้ Primaris Lieutenant นะครับ ให้มาตัวหนึ่งนะครับ ในเซต Starter นี้นะครับ สมชื่อ Starter นะครับ นอกจากจะให้ตัวโมเดลแล้วนะครับ ยังให้ลูกเต๋ามาอีก 10 ลูกนะครับ D6 10 ลูกนะครับ ให้ตัววัดระยะมาด้วยนะครับ 2 อันนะครับ เป็นเหมือนไม้บรรทัดนะครับ 12 นิ้วทั้งคู่นะครับ แล้วก็ให้ Recruit Manual มานะครับ เป็นหนังสือกฎ Basic Rule นะครับ แล้วก็มีคู่มือการประกอบอยู่ในเล่มนี้นะครับ แล้วก็มี Data Sheet นะครับ ของทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้ง Necron และก็ Space Marine ให้มานะครับสำหรับเซตนี้นะครับ เหมาะมากเลยสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้น paint นะครับ หรือเริ่มต้นที่จะเล่นเกม Warhammer 40K Tabletop Miniature War Game นะครับ โดยที่นอกจากในสิ่งที่ให้ต่างๆมานี้แล้วนะครับ จะมีตัวสนามมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวตรงนี้นะครับ เป็นสนามเป็นแผ่นกระดาษนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆเหมือนเป็น terrain ปลอมแล้วกัน เป็น terrain ที่เป็นกล่องกระดาษนะครับ ให้มา เป็นสำหรับใช้ลองเล่นนะครับ ราคาเซตนี้นะครับอยู่ที่ 1,800 บาทนั่นเองนะครับ หารคนละ 900 ก็ได้แล้วนะครับ กองทัพ 2 ฝั่งนะครับ Space Marine กับ Necron นะครับ เป็นเซตที่เรียกได้ว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคำนวณจากราคาที่เราต้องจ่ายนะครับ กับโมเดลที่เราได้กลับมานี้เรียกได้ว่าค่อนข้างกินกำไรค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่า Lieutenant ตัวหนึ่งนี้ก็น่าจะพันกว่าแล้วนะครับ หากใครสนใจเซตนี้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ Legendary Wargame นะครับ หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library นะครับ หรือสีหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในการประกอบ Warhammer นะครับ ขอเชิญที่ Legendary Wargame นะครับ Facebook Fanpage Shopee Lazada ต่างๆ อยู่ในลิงก์ใน Description แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เรามาให้ท่านดูว่าด้านในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนสำหรับคลิปของ Battle Report นะครับ สามารถรอชมกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับ ผมขอสปอยนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่าง Necron นะครับ 250 แต้มกับ Thousand Sons 250 แต้มนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ